Ooh, ooh, you get to be someone.
ห้องนี้มันมีชีพจรห้องวงจรปิดไว้
ใครใครใครกด
สีแดงกดสีแดงกด
ผมผมไม่เจอศพแต่ว่าเห็นชีพจรก็เลยกด
ไม่ใช่ผมไม่ใช่พี่ทอยอ่ะ
ไอไอลีฟกูน้องเอกเออ
ผมกับพี่ทอยอยู่ด้วยกันตลอดใช่พี่
อยู่ในห้อง
ยืนยันตัว
ทำไมบอสโดนคนแรกตลอดเลยวะ
ไม่รู้เราคุณทำยังไงวะ
ไอ้นี่มึงชอบแทงเหรอ
กูอยู่ห้องกล้องวงจรปิดเมื่อกี้หลังจากที่ออกจากห้องปิดไฟมา
ถามว่ามึงชอบแทงเหรอไม่ได้ถามว่ามึงอยู่ไหน
พี่ก็ลอกอ่ะ
มึงโหวตกูเลยอ่ะมึงโหวตกูเลยถ้าถ้ามึงจะล่าไม่มดมึงโหวตกูเลยไอ้พวกไม่มีตะกะไอ้สัตว์
อะไรกูแค่ถามเฉยๆมึงชอบแทงหรือเปล่า
ใครมีอะไรหลักฐานยืนยันตัวตนบ้างอ่ะ
skip ไปก่อน
ไม่มีหลักฐานยืนยันตัวตนบ้าง
กูกูกูไม่
ผมอยู่กับพี่ทอย
กูเดินเล่นแล้วกูไม่เจอใครเลย กูเดินสำรวจ map อยู่
รีบเร็วเลย
ใครโหวตไอ้ที่
ไอ้แบร์ไอ้แบร์ไอ้แบร์
ไอ้ไอ้นี่แล้วมึงโหวตตัวเองทำไมอ่ะ
กูเช็คไลน์ไงกูเช็คไลน์มึงอ่ะมึงอ่ะยังไงกูว่าแปลกๆมึงอ่ะใครคือผีคนวะหรือจะเป็นบอสเพราะแบบบอสแทงไม่เป็นกูไปดูกล้องวงจรปิดแบบดีกว่าไอ้ทอยวะไอ้ทอยมันเงียบเงียบแปลกๆว่ะจิตสังหารมันออกออกยังไงไม่รู้อ่ะเนี่ยจิตสังหารมันออกจริงว่ะเนี่ยไอ้ทอยมันตะขาบโอ้โหไอ้ทอยไอ้เหี้ยนี่เหี้ยแม่ดูดิวิ่งตามวิ่งตามแต่บอสไอ้เหี้ยมันจะแทงกูเรียกประชุมดีกว่าเหี้ยแม่ไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้ว
เหรอเหรอ
กูขอเรียกประชุมมึงทำ quest ก็ได้ป่ะไอ้สัตว์ผีมันไม่เชื่อแหละมึงเห็นป่ะผีมันใช้ sabotage ไม่เป็นอ่ะกูสงสัยอยู่สองคนน่ะไม่บอสก็ไอ้เหี้ยทอยอ่ะ
พี่ทอยอ่ะพี่ทอยอ่ะ
ไอ้ทอยอ่ะกูไปดูกล้องวงจรปิดมึงจะทิ่มหมอยเย็ดแม่
พี่ทอยอ่ะเดินตามหนูตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่ไอ้นี่มันแค่ในเกมอย่างอื่น
ไม่ใช่มันจะมันจะแทงไงมันมันแทงอยู่มันใช้ sabotage ไม่เป็นผีมันไม่กด sabotage เลย
กูไหลเป็นไปบัตรถ้ากูเป็นอ่ะมึงโดนแน่แม่กู
ใช่ไหมพี่ทอย
มึงไปทำ quest ก่อนนะมึงรวมไปทำ quest ก่อนกูขอ skip เพราะมันไม่มีหลักฐานกูแค่ warning ไว้ว่าผีใช้ sabotage ไม่เป็นไม่บอสใกล้ทอยกูเห็นไอ้เอกอยู่ที่ชีพจรไม่ทำ quest เลยเป็ดเจ็ดแม่พวกมึงก็อยู่กล้องวงจรปิดหาพ่อนักหนาไอ้สัตว์
เป็นยามผมเป็น
ทำ quest ไอ้เหี้ยทำ quest
เผื่อบอสแบบกดผิดมุดท่อกูได้วิ่งไป
<laughs> เรียบร้อยโอ้โหยากจัง
สีม่วงเป็น
ไม่ใช่ไอ้ทอยกับวาเลนแน่นอนเว้ย
ไอ้ทอย
ไม่สองคนนั่นบนนั่นแหละ
โอเค
ไอ้ทอยกับวาเลนไม่ใช่แน่นอนเว้ย
ใครก็ไม่รู้ไอ้ทอย
ไม่ สีสีม่วงสีม่วงจริง เชื่อกูเชื่อกู
ถ้าพลาดคือแพ้เลยอ่ะ
เดี๋ยวกูหัวก้อยอ่ะ
อ้าว
หัวก้อย
ชีวิตกูอยู่กับความหัวก้อยของมึง
หัว ไอ้แอมแบบไอ้ทอย
What the fuck
มีคนรอรอกด emergency เข้าเนี่ย
เอเอวละ
quest จบแล้วไง
นั่งไอ้แน่
กูส่ง
quest เหรอ quest มันครบเหรอ
กูส่ง quest ครบครบครบเลยกูส่ง quest ไอ้กอกกอกน้ำ
แล้วว่าบอสด้วยเมื่อกี้ไอ้
กี่บอสเป็น
กูกูกับบอสเป็นไอ้เหี้ยกูจำแบบไม่ได้ศาสตร์ด่านเหี้ยเนี่ย
มึงเนี่ยดูกล้องวงจรปิด
ยี่สิบสามปิดไฟค่ายี่สิบสามกูจะไปซ่อมไฟก่อนคนแรกกูคิดว่าทางเข้าอยู่ด้านล่างไอ้สัตว์ โอ้มีทางเข้าด้านบนด้วย
ดีแล้วทอยมึงไม่โหวตไอ้นี่ หัวก้อยกู
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยผีใช้ sabotage ไม่เป็นเน็ตแม่ชัดเจนเลยไอ้สัตว์บอสเป็น
กูกดให้หมดอ่ะไอ้สัตว์ จริงๆผีมึงมึงกูบอกว่าผีใช้ sabotage ไม่เป็นที่มึงก็ได้ต้องรู้แล้วเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยมาวิทแม่ ไอ้เหี้ยเอก ที่มาวิทยิงกูทิ้งแล้วมุดดินเลยไอ้เหี้ยเอกซ่าคุงมันมันเชื่อต่อเลยไอ้เชี่ยแม่ง combo จัดจัด เฮ้ยทำไม quest ไม่ขึ้นวะ ทำไปแล้วนี่มันต้องทำสอง quest ถึงขึ้นเหรอทำไมบางอันทำ quest เดียวขึ้นวะมันดูยังไงวะหรือมันสุ่ม ทำสอง quest ขึ้นขึ้นหนึ่งอันเหรอ อ๋ออ๋อเข้าใจละ แล้วมันมันสุ่มเหรอ
ล็อกดิสเป็น
ใช่เหรอ
ใช่ผมสังเกตตอนไอตอนเริ่มแรกอะตอนที่ทำเป็นเนียนกด quest อะ quest มันไม่เด้งขึ้นแล้ว
quest มันมี
เดินพิ้วเลย
มันต้องมีสองอันถึงขึ้นนะ
จริงๆแล้วไอตอนปิดไฟอะเดินพิ้วเลย ตอนตอนที่ผมกับพี่
บาง quest มันสองอันถึงขึ้น ไอ้ยี่สิบสามโคตรมั่วเลย
เดินพิ้วเลยอะเดินตัวลอยเลย
แต่นี่กูอยู่กับไอที
ใช่ผมอยู่กับผมอยู่กับพี่บูมกำลังแบบไล่ไล่หา
มึงฟังกูนะถ้ามึงไม่เชื่อใจกูมึงเดินตามกูเดี๋ยวกูทำ quest ให้มึงดูไอ้สัตว์ยัดแม่มึงจะมากล่าวหาคนไม่ได้ฆ่าคนไม่ได้เว้ย
เดินพิ้วเลย
มึง
สีเขียวเขียวเขียวกับน้ำเงินนะมีคนอื่นยืนยันได้อีกบ้างจากสองคนอ่ะ
ไม่อ่ะกูทำ quest อยู่เดี๋ยวกูถามมึงดิมึงฟังกูมึงงูปากมึงฟังกู
ผมกับพี่บูมไล่หาไฟอยู่น็อกติด
มึงฟังกู
เดินเล่นแหละ
คนตายมึงไม่สนใจเลยเหรอ มีคนฆ่าคนอ่ะ
ขวามาสามแต่ไอ้นี่มันเดินแบบ
เออมันเดินแบบเวอร์ไปอะ
ผมผมมีข้อผมมีข้อมูลคือส้มแดงชมพูอยู่ด้วยกันสามคนไม่มีใครทำอะไร
และไอ้ทางขวากูยังไม่ฆ่าใครเลยมึงจะฆ่ากูไม่ได้กูทำ quest ขึ้นอยู่
ไม่แล้วเจอศพตรงไหนเนี่ย
มันไม่เจอศพมันมั่วมันมันเห็นกูเดินไปทำ quest
ไปก่อน skip ไปก่อนไม่รู้
เดี๋ยวก็โดน skip เนี่ย
โอ้โหเหี้ย ไปกูไปคนแม่งตายยี่สิบสอง
skip ไปก่อน
มึงกูเจอมึงข้างนอก
โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงเห็นกูเจอมึงข้างนอกเลยยังไม่กูชกหน้าห้องนี่สัส ไม่ไหวเว้ย พ่อมึงตายเหอะไอ้สัสไม่โคตรจะมั่วไอ้เด็กเหี้ยนี่ โอ้ย กูทำ quest อยู่